คุณผู้ชมคะปัญหาหนึ่งของกรุงเทพที่รู้กันไปทั่วโลกนั่นก็คือเรื่องของรถติดค่ะนี่เป็นโจทย์ใหญ่อีกโจทย์หนึ่งของผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครและผู้ว่าคนใหม่อย่างคุณชัชชาติก็ได้ประกาศเอาไว้ว่าจะพยายามแก้ไขปัญหาด้วยนะคะติดตามกับคุณภัทราพรตันงามกันนะคะคุณภัทราพรดูแล้วพอจะมีหวังไหมที่จะแก้ปัญหาได้นะคะ
คุณจิรสตาคุณพรวดีคะถ้าช่วงเวลาเร่งด่วนนะคะปริมาณรถยนต์โล่งแบบที่ด้านหลังของดิฉันตอนนี้ก็คงจะดีนะคะเพราะว่าประชาชนหลายคนก็สะท้อนว่าก็ต้องการให้ปัญหารถติดในกรุงเทพเนี่ยหายไปแต่ว่าจะหายไปได้อย่างไรจะทำในรูปแบบไหนนะคะตอนนี้อย่างน้อยๆมีจุดเริ่มต้นจากทางกรุงเทพมหานครค่ะที่ไปจับมือร่วมกับทางตำรวจร่วมกันอีกครั้งหนึ่งนะคะทำในเรื่องเดิมนี่ค่ะที่พยายามที่จะแก้ไขแต่ว่าผู้ว่ากทมก็บอกว่าต้องทำแบบมีประสิทธิภาพแล้วก็ต้องเข้มข้นกว่าเดิมจริงจังอีกหลายเท่าเลยค่ะ เป็นความตั้งใจนะคะที่ผู้ว่ากทมนั้นเดินทางมาดูระบบกล้องวงจรปิดที่ศูนย์ควบคุมและสั่งการจราจรวันนี้ค่ะมีหัวใจสำคัญคือทำอย่างไรจะใช้กล้องวงจรปิดที่มีอยู่นั้นให้เกิดประโยชน์สูงสุดนะคะโดยเฉพาะการนำมาแก้ระบบการจัดการจราจรและการสั่งจัดการจราจรให้ได้มากที่สุดค่ะประเด็นแรกนั่นก็คือว่าจะร่วมกันตั้งศูนย์บัญชาการร่วมนะคะแม้ว่าแต่เดิมเนี่ยก็จะมีศูนย์นี้อยู่แล้วแต่ว่าการปฏิบัติที่ผ่านมายังไม่เข้มข้นและกทมนั้นก็จะส่งบุคลากรค่ะมาร่วมนั่งอยู่ที่ศูนย์นี้ด้วยร่วมกับอีกหลายหน่วยงานเลยนะคะรวมถึงจะทำแผนที่โฟกัสจุดรถติดวิกฤตโดยเฉพาะเพื่อแก้ปัญหาร่วมกันค่ะ
ผมว่าการปฏิบัติยังไม่ได้เข้มแข็งมาก ก็จะมีเจ้าที่ตัวแทนจากกทมมานั่งประจำเพราะว่าหลาย ๆ เรื่องเนี่ย การเกิดติดจราจรติดขัดเนี่ยเกี่ยวเนื่องกับกทมเช่นน้ำท่วมบางเส้นทางต้นไม้ล้ม หรือว่าต้องมีหน่วยงานอื่นเข้ามานั่งด้วยเช่นขสมกที่มีรถเมล์เสียขณะเดียวกันเราก็จะมีเจ้าที่เทศกิจที่เป็นผู้ช่วยจราจรที่จะลงไปแก้ปัญหาในแต่ละจุดอย่างเร่งด่วน
ความพยายามแก้ปัญหาจราจรนะคะยังถือว่าเป็นความคาดหวังของคนกรุงเทพด้วยนายชัชชาติยังระบุด้วยนะคะว่าเกิดปัญหาจากพฤติกรรมคนขับไม่มีวินัยด้วยค่ะและที่ผ่านมาแม้เจ้าหน้าที่จับจริงปรับเงินจริงแต่ว่าก็ยังพบการทำผิดกฎหมายจราจรอยู่ซึ่งจากนี้ทางเจ้าหน้าที่นั้นก็จะต้องเข้มงวดกวดขันให้มากขึ้นและนำเงินรายได้จากค่าปรับค่ะมาลงทุนทางด้านเทคโนโลยีที่จะใช้สำหรับการไปบริหารจัดการจราจรซึ่งต่างประเทศก็ใช้วิธีแบบนี้กันนะคะนอกจากนี้ค่ะยังมีประเด็นการบริหารจัดการกล้องวงจรปิดเพื่อให้เกิดประโยชน์มากกว่ากล้องนั่งมองเจ้าหน้าที่ด้วยค่ะและถ้าคุณผู้ชมดูชุดข้อมูลนี้ค่ะก็จะพบว่าขณะนี้มีกล้องอยู่ที่ บก.02 เนี่ยกว่า 580 ตัวค่ะถูกลิงก์สัญญาณมาอยู่ที่ศูนย์ควบคุมและสั่งการจราจรก็จะเห็นว่ามีกล้องของกทมเนี่ยอยู่เพียง 158 ตัวเท่านั้นจากกล้องของกทมทั้งหมดที่มีกว่า 66,000 ตัวค่ะซึ่งก็ต้องเน้นการใช้ประโยชน์ตอบโจทย์ปัญหาจราจรให้มากกว่านี้นะคะนอกจากนี้จะยังเห็นว่าต้องปรับปรุงเรื่องการใช้ตำรวจควบคุมสัญญาณไฟที่สี่แยกซึ่งก็จะมีปัญหาเรื่องของการมองไม่เห็นภาพรวมค่ะก็จะทำให้ไม่สามารถบริหารจัดการควบคุมการจราจรตามถนนที่เชื่อมถึงกันได้นะคะแล้วก็จะต้องนำเทคโนโลยีเข้ามาช่วยในการจัดการจราจรและนอกจากนี้ค่ะสัปดาห์หน้าจะมีการลงพื้นที่ไปติดตามปัญหาสี่แยกที่เป็นวิกฤตจราจรร่วมกับทางตำรวจเพื่อแก้ปัญหาร่วมกันด้วยค่ะ ไม่ใช่แค่การเริ่มต้นของการนำเรื่องเก่ามาปัดฝุ่นใหม่เท่านั้นค่ะแต่ว่าความเข้มข้นที่นายชัชชาติบอกนะคะก็คือยังต้องเดินหน้าไปด้วยกันต้องนำเทคโนโลยีมาใช้ให้เกิดประโยชน์มากที่สุดค่ะแล้วก็กล้องของกทมเองกว่า 66,000 ตัวไม่ใช่มีไว้ให้นั่งมองเจ้าหน้าที่นะคะแต่ว่าเจ้าหน้าที่ก็ตั้งมอนิเตอร์ด้วยว่าตามจุดต่างๆที่เกิดการติดขัดเนี่ยจะแก้ปัญหาอย่างไรนี่ก็เป็นโจทย์ใหญ่ที่นายชัชชาตินั้นมอบไว้ให้ทางเจ้าหน้าที่ด้วยเช่นเดียวกันนอกจากนี้ค่ะปัญหาการจัดระเบียบจราจรโดยเฉพาะกลุ่มจักรยานยนต์ค่ะนายชัชชาติก็บอกด้วยนะคะว่าเดี๋ยวอีกหน่อยจะต้องมีการคุยวงนี้โดยเฉพาะอาจจะต้องมีเลนเฉพาะสำหรับรถมอเตอร์ไซค์หรือไม่ค่ะรวมถึงกลุ่มของรถจักรยานยนต์รับจ้างนี่ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งกลุ่มที่จะต้องมีการเร่งพูดคุยเหมือนกันปัญหาการจราจรผู้ว่ากทมเนี่ยบอกว่าเป็นเรื่องใหญ่และเป็นโจทย์ใหญ่มาตั้งแต่ก่อนหาเสียงแล้วนะคะปัญหานี้จะแก้ได้แต่ว่าต้องได้รับความร่วมมือจากทุกคนไม่ใช่เรื่องง่ายที่จะแก้ได้ทันทีแต่ว่าผู้ว่ากทมก็บอกว่าไม่ใช่เรื่องยากที่จะแก้ไม่ได้ค่ะนี่อาจจะต้องติดตามประเด็นนี้กันไปยาวๆด้วยเหมือนกันนะคะคุณจิรชตาคุณพรวดีคะ
ค่ะขอบคุณคุณภัทราพรค่ะน่าจะต้องดูปัญหาอื่นๆเพิ่มเติมมาด้วยนะอย่างเช่นเรื่องของการขับขี่ย้อนศรซึ่งปัจจุบันเนี่ยพบเจอกันเยอะมากเลยนะคะ